โดยเป็นสดาไปเที there, I get, I get ่ยวนะบ่วงวนอ่ะเอยบ่วงวนบ่งวนเป็นสดามเนมันเครือมันหินเครือลงทึกต้องแฟนไฟฟ้าหันหมดหมดเออบางหินเกลื่อนลงมนฮับอันหุ่นหางฮับเสาไฟฟ้าเราไฟฟ้าดับเลยดับเลยเออยานเนาะยาน ทางอันทางมันหินอันมันหินชุ่มๆเนี่ยเต้าลงพรมคือดินพรมทางไปบัวเห็นหูบ้าวเนี่ยเห็นเห็นสนแล้วมักบ่อหูบ้าลอยลอยลอยว่าคืออยู่บ้านเฮาเนาะเออว่าแม่นคือบ้านเฮา บ้านบ้านเฮานี่เห็นคือพ่อพ่อบักคำน้อยเออมามาเบิ้งก็บมีมาเบิ้งก็บอกมีคือกันนี่ลูกสาวไปหันพ่อเออคือกันที่บักอยงหันพ่อคืดพ่อทำตีโยงสิได้อยงหันเป็นแม่เว้เขาบอกได้เอาเขาบอกได้ไปหิ้มบอกเขาเขาอยากเข้าเขาก็มาขอบอกแม่แม่อยากเข้าลูกอยากเข้ากินเยอะ ผู้เอือนนี่อู้เสรีกัน n ม ó เนาะย h อมขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฝ้าบันดาลให้สร้างรายการนี่มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่า ด้วยหนแสบายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูทุกผู้ทุกคนที่เขามาสมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ,ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวนกจะมารีวิวหลังจากที่สาวติก๊กสาวลีแล้วก็ทางบาบุญน้ำลูก,บ,ลกบุญลูกไซบุญรอดเนาะเพื่น กลับมาเตาทางหลวงพระบางเนาะจะไปเบื้องเพื่อนา่าเพื่อนใดยังมาได้เพื่อนไปไขา่ย,ยานันบ้าบุญน,นำมาทุกคนเอ้ยพอดีครบรมอาทิตย์นึงเ <c oughs> พิ่นไปก็ได้มาหอดมือว่านนี้แต่ว่าสาวนก,กับบัไดมาทายคลิปบัไดมารีวิวให้ FC หอดได้เบื้องเนาะเพราะว่าอ่ามือที่ไปบ้าบุญน,นำกนัได้เกี่ยา ไปงานอยู่โรงเรียนเนาะโรงเรียนก็เป็นโงเรียนอ่าบอลที่สาวนกเคยฮําเรียนมาและ4ปีเนาะเพราะว่าสาวนกเียนจบแต่ม .4 เด้ไปเข้าม .1 เพราะว่าช่วงนั้นมันอยู่บ้านของสาวนกมันจะมีแต่อ่าโงเียนฮอดแต่ม .4 หั่นน่ะเป็นอันมัธยมมัธยมตนต้นเนาะเดี๋ยวนี้ก็ตนต้นตนไปอีหยังแล้วเดี๋ยวนี้ก็ฮอดม .7 แล้ว แตาสากก็หันได้เขาอยู่หัน4ปีเนาะหลังจากกลับมาก็ได้ไปห่วมงานอยู่หันคือเก้าทุกคนเอ้ยเพราะว่าซะบ่เมื่อวานนี้เนาะบนํากลับมาฮอดปึ๊บแล้วก็ได้อ่าเปลี่ยนเครื่องอาบน้ําเมียงเียมไปงานอ่งเียนบนเก่าหั่นแหละคือเก่าเพราะว่าเพิ่นมีงานเนาะสนุกกบ่ได้ถ่ายบ่ได้รีวิวเพราะว่ากลับมามันก ไปว่าไปแล้วกันเอาเครื่องเอาอย่งไปสุ่มเพื่อนได้เอายาเอายังไปสุ่มเพื่อนได้กลับมาฮอดสบายดีสบายดีดีใจบ่ลูกล่านกลับมาแล้วน่ะนั่งเงาอยู่เพื่อนกันดีใจโออเห็นสาวรีสาวติ๊กมาเห็นลูกเห็นล้านมาเห็นมาเนึ่งเขากินอยู่ที่เนึงเขาซุ่มกันสบายดีสาวลีสบายดีด้ยหนุ่ด้วย เป็นแสดงไปเที่ยวนะบงวนอายเอื้อยบงวนบงวนเป็นแสดงมันมันหินชุ่มชุ่มเอื้อยอินกเออไปอันไปเห็นมังหินเกลื่อนลงมาแล้วยานยานไปแหละเออวันนี้บรไปแล้วเออบรไปแล้วสติกไปสั่นเราสติกเนี่ยนอนบุลุกเืออบุลุกนอนเอออันเป็นเป็นแสดงสติกได้โทรศัพท์มั้ง เบิ้งน้อยนี่นะโทรศัพท์ของสาวติ๊กเนีเราโทรศัพท์อันอันนี้แม่นโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์น้องโทรศัพท์สาวลี่น่ะแล้วน้อยเก้าสาวลีเอาฮ้อันจอมอม้นแล้วมันขี้ขาดมันก็ได้ด้วยเก้าเนาะย่ามันมันบกหักซาดอกลิ้นดีบ่ดีพักบ่ นอลักเจาเหยี่ยดเอือยนกนั่นนี่ลักเจ็ดอันเงินมุดเหยี่บ่มี่อ่บะมีสัญญาณเงินมุดมันก็บ่มี่เชียนคือกันเงินมุดเราก็ได้เติมสติ๊กเดีอันอวัดกันนึงบ่อันมันหินชุ่มๆเอือยเอือยนกมันเครือมันหินเครือลงทึกกันต้อง ไฟอันไฟฟ้าหันหมดหมดเออบางทีนเกลือนลงมาฮับอันหุ่นหางฮับเสาไฟฟ้าเราไฟฟ้าดับเลยดับเลยเออยานเนาะยานตีบันบันยังก็บันบันหึ่งบางหันบุมิบุมิมินหินหินที่พูนเอือยนกพู ทางอันทางมันหินอันมันหินชุ่มๆเนี่ยเพื่อลงพรมคือดินพรมทางไปบุเห็นผู้บ่าวเนี่ยเห็นเห็นนกแล้วมักบ่อผู้บ่าวลอยล่นลอยพ่าคืออยู่บ้านเฮาเนาะเออเ่าแม่นคือบ้านเฮาบ้านบ้านเฮานี่เห็นผู้บ่าวไล่บ่ บอก不บ่หลายซ้ำยูย่หุ่นเนาะผู้หญิงกับผู้ชาวก็บไลยผู้เบ่าก็บไลยเห็นอันเห็นผู้เบ่ามีอย่างเดผู้เบ่าอันผู้เบ่าอันก็เห็นผู้เบ่าฝรั่งบ่เห็นผู้เบ่าฝรั่ง Bố báo con thầy để bố hiền này báo con thầy ở bố Mình bố chư, mình bố hũ Hũ thì ai hắn Thế anh y chồng có bố lúc chưa? Ý chồng lúc rồi Lúc rồi? Ừ, đi sắp, bét mất mất phát เมื <aría> no <uncertainty> ่อคืนนี tá, <ın opoly> <illing> ้ไงยังบูบับบูบับน้ำหิ้งหัวอยู่เอ้ยนกกันจะเป็นวัดเนี่ยคือจะเป็นวัดก็คือกันเป็นวัดกินเนยรอไรเป็นเป็นชิ้นนี้อืมปอตอมกินไหนเด้อกินไหนแล้วมันเป็นวัดสติ๊กแน่นอนลูกคืออาจจะไปเบิ้องคนละสัตว์มั่งว่ะ bưng anh chồng, bưng sọt chồng cái đây anh khương chín ở nông ở mà pả với nhàn hơn ở nỉ mất sư nó mặn mà vay anh xong bông ở nỉ mà mất chồm mít nông biết bang hăn nông có pả về hư hăn có bò mi nhè mất mà nó phải mất cho mà vay không ở nông mình khôn ở mà มันเอาไปลวมันยิ้มอาไปไปทิ้งอันไปละก็เอามามาเว้ฮันเว้คือเก้าซื้อน้ำมันมาไว้อันเมื่อแล้วนี่ส่งป้องมีป้องยังงๆป้องนึ่งก็บ่าอันป้องตุกกลางนั่นนะตุกหนึงตุกหน่อยตุกกลางนั่นเอ้นกเอามาป้าเว้นอ้นกบ้านได้กินกักบ้าทเอ้นกเออ มันมีอ,อันกล้องอันของกินอย่างนั้นนะเอ้นอกอ่าไส้อย่างไ้เราไปอันนั่นแหละเอ,อือยเอือยอ้นกไปงานมันคูอ่อยู่อันเอลูกเต้ากลับมาพอ,อดีนอนคืนนึ่งมาบ่มีแล้วน้ำมัน่ะเอาไปหมดแหละส่องป้องมือนึ่งส่องมือพอดีส่องมือ,อคือพ่อเอือยอ้นกคือพ่อพ่อบักคำาน้อยเออมามาบ่ง กบบมีมาเบ้งกบบะหมี my my ่คือกันนี่ลูกสาวายหันพ่อคือกันที่ไปยองหันพ่อคือพอทำอีโยงสิได้อยงหันเป็นแม่เว่เขาบ่ได้อ้าเขาบ่ได้ไปหิบบ่เขาเขาอยากเข้าเขาก็มาขอบอกแม่แม่อยากเข้าโอ้ลูกอยากเข้ากินเยอะทีผู้ื้อยนี่อู้ เสลลีกแก n h ó มเนาะ nhóm ผ่าก็บบมีผ่าอันผ่าอุนอันหอื่อมือเบ้อปาเป็นอันเป็นโซฟีเป็นอันเกี้ยขี้เนี้ยนี่มันสะมัดมันเอามาจี๊สะเจียเอย่างมันจีกลิ้นหมดนเลยคือบักคำน้อยคือพ่อคือลูกคือสาว ยอมมันนอนสาลี่เนาะเมืนยอมบอกกะบอกฟังพี่น้องเอ้ยบอกกะบอกฟังักเลยสร้างจีเห็นแสดาเนาะชอบข้าวก็บอกเห็นผ้าผ้าชอบอันนั้นชอบอันนั้นชอบบอวัดเบิ้งคือพ่อคือพ่อก่อมาเบิ้งก็บอกมีจีเด็กก็บอมีคือ มค่ำมาคืนเหมือนละโม่ขค้นไปเหินหัาหามจอมลูกอันลูกเนี่ยลูกมาอย่างลูกมาอันมีมักเนาวบมีนกสิเกอมีน้ำตาลบ่สิเกอคันหูว่าเอาจับได้บัตัวเองขึ้นเือนหาะตีห้ามหามังนาวตีห้ามหาน้ำตาลขึ้นไปเหนค่อยคมอยย่อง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 ไปเกอ Bố xe đài cơ bộ phăng, cơ bộ sang chi vào xe đài lợi thưa quân ơi Vì bạc sông cặp ít tổ bỏ Ừ Nàng tao nồi hỏi hãy biến bèn lại đấy Bên sao cướp há ăn Cứ để biến sông ngám ngàm Tao nồi hỏi nào เต้าหน่อยกับปุกกี้ให้ฮูกติดกันเดี๋ยวสาวนกจะเอาอ่าหูของลูกสาวเต้าขึ้นหน้าจอให้ทุกคนได้เบ่งเนาะความน่าฮักของน้องเต้าเป็นทรงดีขนาดสาวลีงามงามก็อลูกสาวของูงงามอียงไปอยู่ป้าคือจิจอยดำเบิ่แล้วเนาะดํามดอือ ยามันเนี่ยเนอะมนันทักเลือกไปทางนั้นเนาะเอาบอาัวได้ค่ะงหายไปเห็นหนังสือได้เต้น,นอต้องเต้าเ้องกระดีใจนาะซาลีเนะอะบางทีนอ้องเต้าได้เป็นเจ้าเป็นนายมาหูจักหากเงินหาคำไปแล้วฮักกี่กลับมาเบึงนมดอกเนาะอีจอ,อ,อ,อมกับอียงแหมมีแต่พุ่นุอยู่ป้าพุ่น Y vô ngày visa anh say héo Y cho đi visa sốt chết Visa sốt chết Sốt ông phú báo Nhìn hồ bao này cả Bồ đầy lệ thưa con ơi บิ่งสังเกเบิ่งอันหาเห็นผู้ชายเห็นอันนัักยาฟักหยังมาเฮ็ดเวียกนี่นําเฮานะ่ะเอเฮือไซอกเครื่องมาเปลี่ยนตลอดมื้อนึง3 4ชุดแล้วก็เฮ็ดมาแล้วก็มาเกื้อเบิ่งน่ะเบานําเฮานี่บ่ได้สิงเบิ่งนเฮาไดตานี่อนแต่ผู้บ่าวพุ่นแหละุอืมไก่ เมื่อบ้านนิกาหมวกทางไอเฟืองเอาขาเจ้ามาอนามัยเดินอนามัยอ่าเขามันได้เกี่ยมชุดบานเนาะจะ <c oughs> ได้แปลงบันไดฮะสาลีฮะแปลงขันได้ฮะบลอนสาลีกับแล้วมีฮะบลอนมันซื้อกันเนาะนมันประเลดกันคือดังเงอนของ เออเบานุ่นกับเงินพอเท่าจันนะเนาะเพรามันเปรตอดอกจากกันแบบนั้นบอกมันซื้อกันเพราะว่าคันได้ซื้อกันนี่กะมันพอดีเห็นะไปคือเป็นจอมก่อนเันจะเห็นอย่างยู่เนาะเงินนี้หกสะเต็มเมียนไปได้แล้วอุ๊ยไอเฟืองเมื่อวานนี่อนาไม่ อากเขาเจ้าอนามัยเรียบอันเท่เามาเบิ่งหีจักหน่อยก่อนเนาะมักอืเบาสุ่มมักอืนหน่อยกำลังเป็นหากันปิดมันป้าโทนอย่งางไรหิ้มป้องเบียส์อะหากันตัดอนามัยแบบนด้ โอ้ต้นกลวยออกอยู่อันเครื่องกลางอันนั้นกระโตต้นกลวยออกอยู่นั่งนี้เลยกันเรียบเฮียกันตัดเหมือนเนาะดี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 ไแด้จะมีไอเอฟืองมาเบิ้งเวียกเบื้องงานนำเนาะ เงินห้าคำซอยกันพัฒนาหมู่บบานไปซอยกันไอเอ้ยซูไปนำกันเราสร้างเขาอ,อนามัยนีย่ยางเตอันนี้เฮาเด้อเงินเฮาต้องเลืองเฮานี้ยี่ได้รละดมกันอนามัย บักเชยนังนั่นแหละจะได้ก็คอยหัดคอยซ่อนไปทุกคนเอ้ยคือสาลลี่สติ๊กนี้เรากะลืมอนามัมห่อเือนเราดิซักน้องจมอยู่ใช่ไปนอนแล้วสาลลี่นอนแล้วย่าเหอะอือโบไปห้ามันแหละมันนอนแล้วด้วยดย มื่อคืนนี้ลิ้นอยู่บดคืนมือเซามาเรานอนแล้วนอนหลับแล้วนี่อันนั้นเด้อเซอรีเด้ออันเอาสก๊อตอะไรฮันหัทมีอันไว้เอาเขาเมียนไว้หนึเหือนเด้ออันนี้นะไว้เะวว์เซบ่วงเฮาอันใดเป็นเที่ยวขี้เนื้อเฮาก็เก็บไปหิ้มใส่อันกองขี้เนื้อฮัทเด้อเอาเซอรีบุ๊มเนนุ้งเสื้อขางหน้าขางหลัง นี่มีมันมันมีหงอยู่นี่นี่นุองหางน้าหางล่งเปียนเด้อด <laughs> เป็นเวียงน้ำแมวค่ะ <laughs> นะเน่ตีแมวต้องเม่นแมวรักกินอย่างเราเลยแหละ <laughs> แลน่นวิวคือเก่าแล้วอเอจังใยเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก็เนานะ เ้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรัคลิปนี้สาวนกขอเก้าคำว่าสบายดีในแอปเขาหากันกินแล้วหอกกันเมียนกินแล้วก็หากันเมียนเนโอ